ครับสวัสดีพี่น้องชาววาวสวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับผม ครับพี่น้องวันนี้บ่าวหนุ่มลงทงวาเลตี้นะครับผมมาเฮ็ดวิดีโอนะครับผมตอบคอมเมนต์นะครับผมมีพี่น้อง ชาววาวเพิ่นถามเข้ามาว่า ขอสัดส่วนนะครับบ่าวหนุ่มนะครับผมแล้วก็ อ่าบ่าวหนุ่มครับ ขอเบิ่งเข้านะครับผมมัดเข้าแบบใดมัดสายซุงแบบใดนะครับผมแล้วก็ สั่งสมดุลแบบใดนะครับผมถ่วงสมดุลวาวแบบใดนะครับผม มื้อนี้นะครับผมบ่าวหนุ่มกสิมาเฮ็ดวิดีโอนะครับผมตอบ คอมเมนต์นะครับผมให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผมเช้านี้เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมครับพี่น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับตอนนี้เอาวาวเบาขึ้นนะครับผม เป็นวาวเวียดนาม หนึ่งร้อยห้าสิบเซนตัวเก่าแล้วนะครับพี่น้องตัวสีเหลืองนะครับผม อ่าคลิปนี้บ่าวหนุ่มกสิมาเฮ็ด คลิปตอบ พี่ตอบน้องนะครับผมเดี๋ยวเอาวาวลงก่อนจะเข้าพี่น้องนะครับผมจังค่อยมาเบิ่งกันนะครับผม ครับพี่น้องตอนนี้เขาก็เอาวาวมาถึงบ้านแล้วนะครับผมบ่าวหนุ่มสิมารีวิวสัดส่วนนะครับผมหลักก เสียบ อ่าสอนวิธีตั้งเข้านะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับผมหลักก สี พาเบิ่งสมดุลนะครับว่าบ่าวหนุ่มสร้างสมดุลวาวแบบไหนนะครับผมวาวตระกูลเวียดนาม วาวจุฬานะครับผมหรือว่าสองห้องถอดหางนะครับ <coughs> ที่บ่ได้ใส่หางนะครับพี่น้องว่าสร้างสมดุลแบบใดนะครับเขามาเริ่มจาก การตั้งเข้าก่อนพี่น้องนะครับ ตั้งเข้าบ่าวหนุ่มกะสี นะครับ ตั้งเขาให้ทั้งสี่ก็ได้พี่น้องนะครับผมตั้งเขา นะครับ เอาเบิ่งจากมุมปีกนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ เบิ่งเชือกเส้นล่างนะพี่น้องครับผมอยู่ประมาณสิบเอ็ดเส้นครึ่งครับ จากมุมปีกนะครับ เบิ่งเบิ่งเชือกตัวล่างนะครับเชือกตัวล่างอยู่สิบเอ็ดเส้นครึ่งนะครับเอาเชือก เอาเชือกตัวล่างเป็นหลักครับพี่น้องนะครับหรือว่านะครับเข้ามา มา วัดตัวนี้นะครับตัวนี้อยู่ที่หาสิบหานะครับหาสิบหาเข้ากับ หาสิบหาเข้ากับมาลูดเบิ้งนะครับผม พอดีเลื่อยกลางประมาณเส้นหนึ่งนะพี่น้องพอดีนะครับประมาณเส้นหนึ่งหรือว่าเครื่องเส้นนะครับ กลางเขาอยู่ที่ ยี่สิบ หาตรงวัดจากข้างทีพี่น้อง ประมาณยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดเพราะว่า เงี้ย เอาเอาเอาเป็นว่าเลื่อยกลางประมาณเส้นหนึ่งพี่น้องเลื่อยจุดกึ่งกลางประมาณเส้นหนึ่งนะครับ พอดีนะครับพี่น้องหรือว่าวัดเอาจากมุมปีกมาประมาณ สิบถึงสิบสองเส้นนะครับพี่น้องแล้วก็เอาวาล์วขึ้นไปล้องเบิ้งนะครับมันก็สิ เป็นการตั้งโดยสังเขปไปก่อนพี่น้องนะครับเพราะไปล้องสนามจริงทีนึงมันเข้าร้อยหรือเข้าตั้งเขาคอยเลื่อนลงหาเอาทีละเล็กทีละน้อยครับพี่น้องนะครับ ส่วนสัดส่วนวาล์วตัวนี้นะครับ สัดส่วนว่าวตัวนี้นะครับผมปีกหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับ ไม้อกนะครับ ไม้อกเมตรยี่สิบครับ ไม้อกเมตรยี่สิบ อ่า ปีกบนปีกล่างเขาอยู่ที่ ห้าสิบห้าครับ ห้าสิบห้าเส้นนะครับ อ่า ตรงนี้ก็เอาตามความเหมาะสมนะพี่น้องตัวนี้อยู่ที่สิบหกนะครับ อ่าส่วนตัวนี้เก้าสิบนะครับ ลูกมันนี่เก้าสิบเขาสามารถเฮ็ดน้อยเฮ็ดใหญ่ตามความเหมาะสมของแต่ละสร้างนะครับแต่ว่ามัดแบบใดนะครับ นะครับตัวนี้ก็เอาตามความเหมาะสมเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้อยู่ที่สี่สิบเส้นพี่น้องนะครับ แต่ว่าที่สำคัญนะครับผมให้เหลาท้ายมันสวยๆลงนะครับเลี้ยวๆลงไปพี่น้องนะครับ เพื่อสีให้สมดุลท้ายมันนี่เบานะครับ สมดุลท้ายเบานะครับเขาสิบ่ได้ใส่หัวหลายนะครับถ้าเขาเฮ็ดท้ายเขาใหญ่นะครับเขาหนักท้ายเขาก็สิได้ใส่หัว ใส่หัวหลายนะครับวาล์วมันก็สิหนัก เพิ่มขึ้นนะครับตัวนี้เป็นวาล์วเบานะครับเฮ็ดเป็นวาล์วเบาวาล์วเล่นลมฮ้อนพี่น้องนะครับ วาล์วเล่นลมฮ้อนเขาก็สิ หาวัสดุที่เบาๆนะครับตัวนี้เป็นไม้ไผ่เลี้ยงครับพี่น้องไม้ไผ่หวานที่เขากินนอนะครับเอาเบิ่งนะครับผมว่า อ่าน้ำหนักตัววาล์วเฮาทั้งหมดนี่เท่าไหร่นะครับ ตากล้องถ่ายขึ้นนึงนะครับ ประมาณสองขีดครึ่งครับพี่น้องเห็นป่ะ สองขีดครึ่งครับพี่น้องนะครับ ทั้งหมดของตัววาล์วนะครับน้ำหนักอยู่ที่สองขีดครึ่งครับพี่น้อง ส่วนสมดุลนะครับผม อ่าส่วนสมดุลเดี๋ยว ครับพี่น้องสมดุลก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม อ่าเป็นว่าวที่บ่มีหางนะครับผมเป็นว่าวที่บ่มีหางว่าวหนุ่มเสียสมดุลอยู่ประมาณนี้หมดทุกตัวเลยนะครับทุกทุกทุกชนิดว่าวนะครับ องศาสิประมาณ สิบถึงสิบห้าองศาครับพี่น้องนะครับให้เขาเชิดหัวขึ้นนะครับเล็กน้อยนะครับผมบางอาจารย์บางสร้างเพิ่นกะทิ ประมาณนี้นะครับ บางอาจารย์เพิ่นกะตรงเลยนะครับผมก็แล้วแต่สร้างนะครับส่วนเบ้าหนุ่มก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม ประมาณสิบองศาสิบห้าองศานะครับให้เขาเชิดหัวได้เล็กน้อยนะครับไม่อก ทางไข่ต่ำลงน้อยนึงครับประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับส่วนสนู ขาว่าวร้อยห้าสิบเบ้าหนุ่มก็สิใส่คันประมาณร้อยสี่สิบพี่น้องนะครับ ตัวนี้สนูบ่ดังหรอกนะครับพี่น้องเฮ็ดใส่เบ้าลมห่อนนะครับผมที่สำคัญปีกเด้อพี่น้องนะครับผม ปีกคลายลมได้นะครับ ปีกคลายลมได้ว่าวห้องกะสิขึ้นง่ายครับแต่งว่าวง่ายนะครับบ่แถไปทั้งนั้นทั้งนี้พี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องนะครับผม อ่า ว่าสิเป็น ตั้งสมดุลหรือว่าสัดส่วนนะครับผมการมัดสายซุงนะครับบ่าวหนุ่มก็ได้ตอบไปแล้วนะครับผมจะในกับฝากพี่ฝากน้องนะครับผม กดติดตามนะครับผมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับบ่าวหนุ่มก็สิพยายามหา สาระความรู้ในการทำว่าวนะครับผมเท่าที่สิแบ่งปันพี่แบ่งปันน้องเพื่อเป็นแนวทางได้นะครับผมคลิปนี้ก็หวังว่าสิมีประโยชน์กับพี่กับน้องนะครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวหนุ่มก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมบ่าวหนุ่มก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ